ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วนะที่ถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อเสียใจหรอก ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่ ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วนะที่ถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อเสียใจหรอก ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อน ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วนะที่ถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อเสียใจหรอก ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่